สวัสดีครับนิสิตผู้ลงทะเบียนเรียนรายวิชา เจ็ด สอง หก สอง ศูนย์ สี่ หก สี่ อนามัยสิ่งแวดล้อมกับการท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่งภาคต้นปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รายวิชาเลือกเสรีในระบบ MOOC และส่งงานออนไลน์ทุกๆท่าน วัตถุประสงค์ของรายวิชามีดังนี้ หนึ่ง เพื่อให้ผู้เรียนทราบถึงความสำคัญของกิจกรรมและอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว สอง เพื่อให้ผู้เรียนทราบถึงรูปแบบและลักษณะการดำเนินการด้านการท่องเที่ยวในปัจจุบัน สาม เพื่อให้ผู้เรียนตระหนักถึงผลกระทบของการท่องเที่ยวที่มีต่อสิ่งแวดล้อมและสุขภาพ สี่ เพื่อให้ผู้เรียนเข้าใจถึงมาตรการด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมของรัฐบาลต่ออุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ห้า เพื่อให้ผู้เรียนทราบถึงหลักการในการจัดการท่องเที่ยวที่สามารถหลีกเลี่ยงหรือลดผลกระทบที่มีต่อสิ่งแวดล้อมและสุขภาพ หก เพื่อให้ผู้เรียนทราบถึงมาตรการด้านความปลอดภัยในกิจกรรมการท่องเที่ยวที่ดำเนินการอยู่ในปัจจุบัน หัวข้อเนื้อหาของรายวิชาโดยสังเขปมีดังนี้ บทที่หนึ่งบทนำความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการท่องเที่ยว บทที่สองความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับงานอนามัยสิ่งแวดล้อม บทที่สามผลกระทบของการท่องเที่ยวที่มีต่อสิ่งแวดล้อมและสุขภาพ บทที่สี่หลักการจัดการอนามัยสิ่งแวดล้อมเพื่อการท่องเที่ยว กิจกรรมการเรียนการสอน ผู้เรียนสามารถศึกษาได้ด้วยตนเองจากคลิปวิดีโอเนื้อหาของรายวิชาในระบบ บี ยู ยู MOOC โดยลิงก์ที่กำหนดมาดังภาพนี้ โดยทำการลงทะเบียนเพื่อการศึกษาด้วยตนเองจากเอกสารคำสอนและเนื้อหาจากวิดีโอคลิปทั้งหมด และทำข้อสอบประจำบทในระบบ MOOC ให้เสร็จเรียบร้อยภายในภาคการศึกษาต้น ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภาพนี้คือหน้าเว็บการเข้าลงทะเบียนเรียนในระบบ บี ยู ยู MOOC ของรายวิชานี้ครับ ภาพนี้คือหน้าเว็บการเข้าลงทะเบียนเรียนในระบบ บี ยู ยู MOOC ของรายวิชานี้ครับ ภาพนี้คือหน้าเว็บระบบ บี ยู ยู MOOC ที่แสดงหัวข้อเนื้อหารายวิชา และคู่มือการใช้งานของรายวิชานี้ครับ ภาพนี้คือหน้าเว็บแสดงการเข้าชมคลิปวิดีโอแนะนำรายวิชา และดาวน์โหลดเอกสารคำสอนของรายวิชานี้ครับ ภาพนี้คือตัวอย่างของคลิปวิดีโอแนะนำรายวิชานี้ครับ ภาพนี้คือหน้าเว็บแสดงการเข้าทำข้อสอบประเมินผลหรือควิซบทที่หนึ่งของรายวิชานี้ครับ ภาพนี้คือหน้าเว็บแสดงการเข้าทำข้อสอบประเมินผลหรือควิซบทที่สองของรายวิชานี้ครับ ภาพนี้คือหน้าเว็บแสดงการเข้าทำข้อสอบประเมินผลหรือควิซบทที่สามของรายวิชานี้ครับ ภาพนี้คือหน้าเว็บแสดงการเข้าทำข้อสอบประเมินผลหรือควิซบทที่สี่ของรายวิชานี้ครับ หลังจากการทำข้อสอบทั้ง สี่ บทของรายวิชานี้ ในระบบ บี ยู ยู MOOC แล้วนิสิตจะได้ทราบถึงผลคะแนนทดสอบ และใบประกาศนียบัตรของรายวิชานี้ ดังภาพครับ หลังการสอบประเมินผลเสร็จสิ้นลงขอให้นิสิตนำส่งไฟล์ประกาศนียบัตรของรายวิชานี้ที่ Google Drive โดยลิงก์และ คิว อาร์ Code ที่กำหนดไว้ดังภาพ โดยจะต้องเข้าระบบด้วยการใช้อีเมลนิสิตม.บูรพาที่นำหน้าด้วยรหัสนิสิตเท่านั้น ภาพนี้แสดงหน้า Google Drive สำหรับส่งไฟล์ประกาศนียบัตร MOOC ของรายวิชานี้ครับ หลังการสอบประเมินผลเสร็จสิ้นลงขอให้ผู้เรียนนำส่งไฟล์ภาพแสดงผลคะแนนที่ผ่านการทดสอบที่ Google Drive โดยลิงก์และ คิว อาร์ Code ที่กำหนดไว้ดังภาพ โดยจะต้องเข้าระบบด้วยการใช้อีเมลนิสิตม.บูรพาที่นำหน้าด้วยรหัสนิสิตเท่านั้น ภาพนี้แสดงหน้า Google Drive สำหรับส่งไฟล์ภาพแสดงผลคะแนนที่ผ่านการทดสอบของรายวิชานี้ครับ ขอให้นิสิตสร้างลิงก์จากไฟล์ประกาศนียบัตร และจากไฟล์ภาพแสดงผลคะแนนที่ผ่านการทดสอบแบบตัวย่อ และกรอกผลคะแนนทดสอบที่ Google Sheet โดยลิงก์และ คิว อาร์ Code ที่กำหนดไว้ดังภาพ โดยเข้าระบบด้วยการใช้อีเมลนิสิตม.บูรพาที่นำหน้าโดยรหัสนิสิตเท่านั้น นี้คือภาพแสดง Google Sheet สำหรับวางลิงก์จากไฟล์ประกาศนียบัตร และลิงก์จากไฟล์ภาพแสดงผลคะแนนที่ผ่านการทดสอบ และสำหรับกรอกผลคะแนนทดสอบของรายวิชานี้สำหรับนิสิตที่ลงทะเบียนเรียนในกลุ่มหนึ่งครับ นี้คือภาพแสดง Google Sheet สำหรับวางลิงก์จากไฟล์ประกาศนียบัตร และลิงก์จากไฟล์ภาพแสดงผลคะแนนที่ผ่านการทดสอบ และสำหรับกรอกผลคะแนนทดสอบของรายวิชานี้สำหรับนิสิตที่ลงทะเบียนเรียนในกลุ่มสองครับ องค์ประกอบการวัดผลของรายวิชานี้ ซึ่งประกอบด้วยแบบทดสอบท้ายบทบทที่ หนึ่ง ถึงบทที่ สี่ บทละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ นี้คือระดับขั้นของเกรดในรายวิชานี้ที่อิงตามเกณฑ์ของคะแนนที่ได้จากการทดสอบทั้งหมดของรายวิชานี้ครับ สุดท้ายขอให้ผู้เรียนทุกคนโชคดี ได้เกรด ตามที่ตั้งใจเอาไว้ครับ สวัสดีครับ